ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศค่ะไปดูในเรื่องของฟ้าฝนกันบ้างเพื่อเตรียมตัวรับมือนั่นเองค่ะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะประกาศเตือนฉบับที่สามพายุโซนร้อนวิภาทวีกำลังแรงเตรียมรับมือฝนตกหนัก
ค่ะ
สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ออกประกาศเตือนฉบับที่สามเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนโดยมีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ประชาชนค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สถานการณ์ดังกล่าวค่ะเป็นผลมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นเป็นพายุร้อนโซนเป็นพายุโซนร้อนวิภาค่ะ
ทั้งนี้ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ภาคเหนือยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ ที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก แม่ฮ่องสอน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ จากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยขอให้ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ